สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอน มีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาตอกเสาเข็ม คีย์ลัด Microsoft Word แบบมืออาชีพกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากคีย์ลัดที่หนึ่งครับ Control บวก A ครับ Control บวก A คือการเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ เป็นการเลือกข้อความทั้งหมดครับ ต่อไปคีย์ลัดที่สองครับ Control บวก S คือการเซฟไฟล์ของเรานะครับ คือการเซฟไฟล์ของเราที่เราแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเซฟไปเรื่อยๆนะครับ Control บวก S ไปเรื่อยๆ ข้อความของเราจะได้ไม่หายไปเวลาเครื่องของเรามีปัญหานะครับ ต่อไปคีย์ลัดที่สามครับ Control บวก E คือการจัดข้อความให้อยู่ตรงกลางครับ อ่า เรามากดดูนะครับ Control บวก E จัดข้อความให้อยู่ตรงกลางครับ ถ้าเราจะให้มันกลับมาอยู่ตรงตำแหน่งเดิม เราก็กดเหมือนเดิมครับ Control E อ่า กลับมานะครับ ต่อไปคีย์ลัดที่สี่ครับ Control R คือการจัดข้อความให้อยู่ด้านขวาครับ ต่อไปปุ่ม Control L คือการจัดข้อความให้อยู่ทางด้านซ้ายครับ นี่ ต่อไปคีย์ลัดที่หกนะครับ Control U Control U คือการขีดเส้นใต้นะครับ ข้อความที่เราต้องการขีดเส้นใต้ เราก็ใช้เมาส์ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ที่ข้อความที่เราจะต้องการขีดเส้นใต้ เราก็กด Control U ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการขีดเส้นใต้แล้วก็ Control U เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นข้อความปกติเหมือนเดิม ต่อไปคีย์ลัดที่เจ็ดครับ Control บวก I Control บวก I คือการทำให้ข้อความเป็นข้อความตัวเอียงนะครับ อ่า แล้วก็ไฮไลท์ข้อความที่เราต้องการทำให้เป็นตัวเอียง เราก็กด Control I ครับ และเหมือนเดิมครับ ถ้าเราอยากจะให้ข้อความกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ Control I เหมือนเดิมครับ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ต่อไปคีย์ลัดที่แปดครับ Control บวก C อันนี้ทุกท่านคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือการที่เราจะคัดลอกข้อความนะครับ เราต้องการคัดลอกข้อความอะไรก็ไฮไลท์ก่อน จากนั้นก็ Control C ครับ ต่อไปคีย์ลัดที่เก้าครับ Control V ก็คือการนำข้อความที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่มาวางนะครับ ก็ใช้ปุ่ม Control V ครับ เห็นไหมครับ Control V ต่อไปคีย์ลัดที่สิบครับ Control บวก B คือการทำข้อความให้เป็นตัวหนานะครับ ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องไฮไลท์ข้อความที่เราต้องการทำให้เป็นตัวหนา เราก็มากด Control บวก B ครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวหนา และเหมือนเดิมครับ ถ้าจะให้กลับมาเป็นตัวบางก็ Control บวก B ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะกลับมาเป็นตัวปกติครับ ต่อไปคีย์ลัดที่ สิบเอ็ด ครับ Control บวก X คือการตัดข้อความนะครับ เราก็ไฮไลท์ข้อความที่เราต้องการตัดนะครับ ก็ Control X ครับ ข้อความต้นฉบับหายไปนะครับ เราก็นำไปวางนะครับ ก็ Control V อ่า อันนี้แบบตัดข้อความไปวางนะครับ ข้อความต้นฉบับจะหายไป ต่อไปคีย์ลัดที่ สิบสอง ครับ Control N ครับ Control บวก N คือการสร้างเอกสารใหม่ อ่า ลองกดดูนะครับ Control บวก N นะครับ ก็คือการเปิดหน้า Microsoft Word ที่เป็นหน้าเปล่า เป็นอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปที่ Start แล้วก็ไปเปิด Microsoft Word อีกนะครับ เราก็ใช้ปุ่มลัดเอาคือ Control N นะครับ กลับมาหน้าเอกสารเราเหมือนเดิมครับ ต่อไปคีย์ลัดที่ สิบสาม ครับ Control O Control O คือการเปิดไฟล์นะครับ อ่า ลองดูนะครับ Control O ครับ กด Control ค้างไว้ บวกด้วย O นะครับ ก็จะเป็นการเปิด ไฟล์ของเราที่มีนะครับ เราก็จะเปิดตรงนี้นะครับ เราก็ไปเปิดแล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เรามีอยู่แล้ว เปิดขึ้นมานะครับ เป็นทางลัดคือ Control O นะครับ ต่อไปคีย์ลัดที่ สิบสี่ ครับ Control P Control P คือการสั่งปริ้นงานนะครับ อ่า Control P ครับ พอกด Control P ปุ๊บ เราก็ไปเลือกเครื่องพิมพ์ แล้วก็สั่งปริ้นงานได้เลยนะครับ เป็นทางลัดครับ คีย์ต่อไปครับ คีย์ที่ สิบห้า ครับ Control บวกบอใบไม้ครับ คือการลดขนาดตัวอักษรนะครับ เราก็มาไฮไลท์ข้อความของเราก่อนนะครับ เราต้องการลดขนาดตัวอักษร เราก็กด Control แล้วบอใบไม้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลดลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ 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 ลดลงเรื่อยๆครับ Control บอใบไม้นะครับ ปุ่มต่อมา คีย์ที่ สิบหก ครับ คีย์ต่อมาคือคีย์ที่ สิบหก Control บวกลอลิง คือการเพิ่มขนาดตัวอักษรนะครับ อ่ะ Control บวกลอลิง ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มขนาดตัวอักษรขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขนาดตัวอักษรขึ้นเรื่อยๆ ต่อไป คีย์ลัดที่ สิบเจ็ด Control บวก Z นะครับ Control บวก Z คือการเลิกทำนะครับ คือการเลิกทำข้อความหรือ undo นะครับ คือ คือตัวนี้นะครับ คือย้อนกลับข้อความนั่นเองนะครับ อ่า ลองกดดูนะครับ Control บวก Z นะครับ อ่า Control บวก Z ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะย้อนกลับไปข้อความเดิมๆ ย้อนกลับข้อความเดิมๆนะครับ อันนี้คือ Control Z ปุ่มที่ สิบแปด ครับ Control Y ก็คือ เอ่อ เลิกทำนะครับ Control Y ก็คือเลิกทำเนาะนะครับ ลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ เลิกทำ มันก็จะกลับมาเป็น เอ่อ ข้อความต้นฉบับของเรานะครับ ก็จะกลับมาเป็นข้อความต้นฉบับของเรา และคีย์สุดท้ายครับ คีย์ที่ สิบเก้า Control บวก W นะครับ Control บวก W คือการปิดโปรแกรมครับ Control บวก W คือการปิดโปรแกรมนะครับ พอเราปิดโปรแกรมมันก็จะถามเราว่าจะเราจะบันทึกหรือไม่บันทึกนะครับ ก็คือเหมือนกับเราสร้างเอกสารเสร็จแล้วเราก็จะปิดนะก็บันทึกครับปึ๊บอ่านะครับ อันนี้เราก็บันทึกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็นำเนื้อหาสาระมาฝากนะครับ เป็นคีย์ลัดของ Microsoft Word ซึ่งเป็นคีย์ที่จำเป็นสำหรับท่านใช้ในการทำงานนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีครับ